ซึ่งวันนี้นะคะต้นไม้ที่จะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือต้นถ้าเกิดอุบัติเหตุน้ำร้อนลวกนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่รายการ careพฤกษ์ EP ที่ 16 นะคะ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ ชื่อมินนะคะเป็นพิธีกรใหม่นะคะ จะมาดำเนินรายการ careพฤกษ์แทนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะต้นไม้ที่จะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือต้นว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ เป็นสมุนไพรที่ทุกคนนะคะ รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะคะ แต่นอกจากจะเป็นสมุนไพรแล้วเนี่ยต้นว่านหางจระเข้นะคะ ยังช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารเบนซิน ฟอร์มาลดีไฮด์รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะ เนื่องจากต้นว่านหางจระเข้เป็นพุ่มไม้เล็กๆ มันก็สามารถเอามาตั้งไว้ในกระถาง เอาไว้ในบ้าน หรือเอาไว้ในห้องนั่งเล่น ให้อากาศตอนเช้านะคะ รู้สึกสดชื่น แถมถ้าเกิดอุบัติเหตุน้ำร้อนลวกนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันค่ะ การดูแลนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นขอแนะนำตัวช่วยนะคะที่ดูแลต้นว่านหางจระเข้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือฮิวมินิโกสารพัดประโยชน์ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นตัวบำรุงดินให้ดี เพราะยังไงนะคะว่านหางจระเข้ถ้าได้ดินที่ดี การรดน้ำที่เพียงพอนะคะ ยังไงมันก็งอกงามแน่ๆค่ะ ถ้าบำรุงดินให้ดีเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะ สามารถเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไร ก็ลองมาติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้